หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
เมื่อกี้พรุ่งนี้หนูต้องเตรียมกระทงไปโรงเรียนอ่ะ ใช่คุณครูบอกอ่ะหนูไม่รู้จะเตรียมกระทงอะไรไปอ่ะหนูไม่มีเลยอ่ะ
โอเค งั้นวันนี้เรามาทำกระทงกัน
โอเค เฮ้ย
และในวันนี้แม่จะทำกระทงขนมปัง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 
ว้าว
กินได้ด้วยนะ ขนมปังเนี้ยคนกินได้ปลาก็ต้องกินได้
แล้วบิงไบค์ล่ะจะทำกระทงอะไร
อาหารปลา
ฮะ แบบนี้เลยเหรอเทเลยเทเลย
ใช่ ใช่
อันใหญ่มาก โอ้ แบบนี้ปลาก็กินได้เหมือนกันนะ
ใช่
เด็กๆทำเองได้ไหม
ทำได้
เพราะว่าเดี๋ยวแม่กิฟเขาจะทำแบบขนมปังกับพ่อ
อืมหอมอ่ะ กินได้
เด็กๆอธิบายหน่อยว่าเราจะทำกระทงยังไง
แล้ว
ไม่อยากทำกระทงลูกดอกไม้
เหรอ
หนูคิดไม่ออกอ่ะ
แล้วเราจะประกอบเป็นกระทงได้ยังไงคะ
มันเอามาต่อกันได้เหรอ
ต้องทำฐานก่อนแบบเนี้ย
อ๋อ แล้วมันต่อติดกันได้ไงอ่ะ
แล้วมันต่อยังไงคะ มันติดกันได้ยังไง
ต้องใช้ น้ำ
ใช้น้ำ ใช้น้ำราดลงไปเลยเหรอ
โห
ไม่ใช่ เอาเอาอันเนี้ยไปติดจุ่มน้ำตรงขอบๆที่เราจะติดแล้วเรา
ใช้น้ำก็ติดแล้วเหรอ
ไป
ก็ติดไปเรื่อยๆไป
จุ่มที่โฟม
อ๋อไหนลองทำให้ดูหน่อย
ติดไปเรื่อย
โอเค งั้นเรามาเริ่มทำกันเลยครับ แล้วแม่กิฟล่ะแม่กิฟต้องทำยังไงล่ะ
ของแม่นะคะ ก็จะมีแค่ขนมปังห้าแผ่น ไข่ขาว แค่นี้เอง
แค่นี้เหรอ
ใช่
ไหนลองทำสิ
อันนี้เป็นฐานสองแผ่นนะ และอันนี้สามแผ่น ขนมปังที่ซื้อมามันจะหนาหน่อย ไม่รู้จะทำออกมาสวยหรือเปล่า
อืม
แล้วตัดแบ่งครึ่งเป็นสี่นะ
เรามาดูนะว่าแม่กิฟจะทำได้ไหม เพราะแบงค์ว่าแม่กิฟทำไม่ได้
ครั้งแรกเหมือนกัน
ใช่ ครั้งแรกเลย เราไม่ต้องซ้อมกันก่อนเลย นี่คือทำจริงเลยนะครับโหตัดสี่ส่วนแบบนี้เลยเหรอ
แล้วก็แบ่งทีนึง
แม่ตัดขนมปังนะอย่าตัดนิ้วนะ
แป๊บนึง หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคพอแล้วพอแล้ว
ดูท่าตัดซะก่อน
เดี๋ยวมันละลาย
มันหนา เสร็จแล้ว
ว้าว แล้วเราก็จะได้เป็นแผ่นเล็กๆเยอะเลย
ใช่ แล้วทีนี้เราจะมาทำกลีบกระทงกัน
ฮะ ใช้ขนมปังทำกลีบกระทงเหรอ
ใช่ เดี๋ยวแม่จะทำให้ดู
มันจะเป็นยังไงนะ
มันไม่ค่อยเป็นสี่เหลี่ยมเลยอะ
ใช่
ก็คืออย่างนี้
อ๋อ จับ จับจีบได้ จับบี้บี้ เอาแล้ว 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 ขั้นตอนนี้แหละ ได้ไหมครับ นี่ ต้องทำหลายๆอันเรียงๆกัน
ทำทุกอันเลยอันนี้
เหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค ไม่กิฟรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพ่อขอไปดูกระทงสีก่อน โอ้ กระทงสี่เหลี่ยมเริ่มนะครับทุกคน ส่วนของน้องบิง กระทงวงกลมเริ่มตกแต่งแล้วอะ น้องบิงเริ่มทำการตกแต่งแล้ว ส่วนของแม่กิฟ โห
ทำกลีบอยู่ กลีบมันไม่สวยเหมือนเขา
ได้เยอะแล้ว
เพราะว่ามันใหญ่อะมันหนา
มันใหญ่ใช่ อันนี้มันเป็นแบบหนา
เนี่ย
อันนี้คืออะไรอะ ลืมบอกเลย
ไข่ขาวค่ะ
เราใช้ไข่ขาวมาเป็นกาวเหรอ
ใช่
แล้วมันอยู่ไหม
อยู่
นี่อันนี้คือจับจีบของแม่กิฟได้เยอะเลย
มันคืออะไรอ่ะแม่
อุ้ยของแม่เริ่มขึ้นรูปขึ้นล่าง
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือกระทง แล้วแผ่นมันไม่ค่อยสี่เหลี่ยมเลย
ใช่แผ่นอันนี้มันเป็นผืนผ้ามันไม่จัตุรัส
อืม
ส่วนของน้องไบร์ทนะครับใกล้จะเต็มพื้นที่แล้วอีกนิดเดียว โอเค นี่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่ากระทงจะเอียงหรือเปล่าของหนูยกได้เปล่า
ยกไม่ได้หรอก
ยกออกจากจานได้ไหม
ยกออกจากจานไม่ได้เพราะว่าข้างล่างมันไม่ติดกัน
อ๋อมันไม่ติดกัน
ตรงนี้มันต้องติดกันหมดเลย
ใช่ส่วนของน้องไบร์ท
ต้องทำใหม่
อาจจะยกได้แต่ต้องรอให้เสร็จก่อน
ใช่ หรือเราทำดอกไม้ตรงกลาง
ใช่
แล้วก็ตกแต่ง
ตกแต่ง โหกระทงแม่กิฟเสร็จแล้ว มา ยกได้ไหมแม่
ยังไม่เสร็จ
อ๋อยัง
อันนี้เป็นฐานอีกอันนึง
อ๋อต้องมีฐานอีกอันนึงฐานเรามีฐานสองชั้นก่อนอื่นเราใส่ ไข่ขาวลงไป
ไม่มีแปรงที่เอาไว้ทา
แล้วเราก็ต้องปิดตรงนี้ใช่ไหม
เหมือนเป็นกาว
แม่
ไม่ได้ปิดเอาไว้ข้างล่าง จะยกแล้วนะ
โหจะยกแล้วยกแล้ว
หนูว่าสีเหลืองนะพ่อ
เฮ้ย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 
ทบบ้า
อ๋อ กระทงขนมปังของเรา
พ่อ
อะไร อะไรแม่
ก็มันทำครั้งแรก
ก็ขังก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลยนี่นี่ดูของน้องไบร์ทไบร์ทมาเดี๋ยวพ่อช่วย
This old man, he played one, he played knick-knack on my thumb with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man,
หนูอยู่นี่
เฮ้ยบิง
จะทำเป็นวงกลมเลยเลย
เฮ้ยมันลอยได้แล้วเหรอหนูยกได้แล้วเหรอ
ใช่
ไหนพ่อขอตรวจหน่อยโอ้ยนี่ครับทุกคนกระทงน้องบิงเขาจะทำเป็นวงกลมแบบนี้เฮ้ยได้เหมือนกันนะลอยน้ำได้แล้วส่วนของพี่ไบร์ทล่ะยกได้ยัง อุ้ยกระทงแพ เฮ้ยนี้เหมือนแพลอยน้ำเป็นบ้านเลย
สีเหลือ ง
ใช่อุ้ยมันติดกันแบบนี้เลยอะ
ใช่
น้องบิงเริ่มทำคล่องแล้วครับทุกคนกระทงบิงใหญ่มากแล้วนะครับอันนี้เป็นรอบสุดท้ายเลยไหมบิง เดี๋ยวเราจะได้ตกแต่งกันดีไหม อุ้ยเสร็จแล้วเหรอบิง
เสร็จแล้ว
ไหนลองลองเอาไปวางไว้บนกระทงเรา อุ้ยสวยอะเราจุ่มน้ำอีกทีนึงจุ่มน้ำกดลงไปฉุบแตะแตะแตะตรงนี้มันจะติดเลย ใช่เริ่มติดแล้วอ่ะปล่อยไปแป๊บนึงปล่อยไปแป๊บนึงกำลังจะติดแล้ว โอเคโอเค ยกสิยกสิ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำขนองเต็มตลิ่ง
แม่
เราทั้งหลายชายหญิง
พ่อแบงค์หนูเสร็จแล้วหนูมีสองอันเลย
นี่เหรอให้พ่ออันหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ได้
หนูเอาอันไหน
เรานี้
นี่เป็นแพลอยน้ำเหรออันนี้ตั้งชื่อว่าอะไร กระทงแพลอยน้ำอันนี้กระทงดอกไม้อันนี้ให้พ่อใช่ไหม โอ้มันยกได้ด้วยนะไม่ร่วงด้วยนะ
มันเหมือนฟลาวเวอร์
นี่ แบบง่ายๆเลย ดูของน้องบิงมั่ง ว้าว
แม่ของเราเป็นสีเหลืองเลยตรงนี้เพราะเพราะตรงอื่นมันไม่มีสีเหลืองแต่ตรงกลางมันมี
ใช่ ของหนูมีตั้งชื่อเปล่า อันนี้อ่ะ
กระทงดอกไม้
กระทงดอกไม้
นี่ของแม่ก็เสร็จแล้ว
จริงเหรอ อุ้ยก็สวยเหมือนกันนะ
แม่เอาจานไปลอยด้วย
กระทง
ยกได้
เหรอ
ขนมปังยกได้
ไหมแม่ ไหน อุ้ย ไหนขอวางบนมือหน่อย อู้ ร้อนๆเลยทำไมมันร้อนอ่ะ แม่
ก็ไปอบมาไง
อ๋อกระทงไม่กิ๊บเป็นกระทงขนมปังอบได้
ใช่ กระทงแม่มีหางด้วยนะดูดิ
อุ้ย เหมือนหางหางเต่าเลย
มันหลุดอ่ะ
ขอดู
อืม อุ้ยกระทงแม่เป็นขนมปังแบบ
ครั้งแรกครั้งแรก แต่ก็พอได้นะ
ใช่กลิ่นหอมมาก
กินได้ด้วยนะ แต่ว่าเราจะไปให้ปลากิน
โอเค งั้นเราไปลอยกระทงกันเลยไหม ไปกันเลยครับ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำคะนองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ไปเลย ลอยไปเลย โอเคไหมกิฟลองสิ
เห็นไหมอ่ะ
เห็น อุ้ยลอยได้ ไม่กิฟลอยได้อ่ะ
ใช่ ลอยได้สิ
บิงลองเลยบิง อุ้ยทุกคน เราลองลอยกระทงแล้วลอยได้ครับ นี่ของมิกิฟ อันนี้ของของน้องบิงก็ลอยพอดีไบร์ทไบร์ทของไบร์ทมา ไบร์ทมาแล้วครับไบร์ทลอยเลยครับ
ลงไปข้างใกล้
ดูสิดูสิ อุ้ยลอยได้ทุกคนเลย
ๆได้ เห็นไหม ของแม่เริ่มละลายแล้ว
อุ้ยแม่แม่ แม่ของแม่มีปลามากิน
ได้ มันกินได้
ของอุ้ย
ทุกคนปลากินแล้ว
ของแม่จมแล้ว
ของแม่โดนปลาแล้ว โดนปลาสอยไปแล้ว มันอร่อย
ใช่
นี่ของไบร์ทไปเลยไบร์ทไป
ของไบร์ทลอยแล้ว เราลอยกระทงอุ้ยบิงลอยให้พ่อได้ไหม
ได้
บิงลอยให้พ่อหน่อยนะไปบิงไปเลยครับ บิงจะลอยกระทงให้พ่อแบงค์ ตอนนี้มีคลื่นมาแล้วโอ้โหลอยไปแล้วครับหุ้ยกระทงดอกไม้สวยแม่เราได้ไอเดียกระทงดอกไม้เนาะ
ใช่
กระทงดอกไม้เหมือนเหมือนซื้อมาเลยอ่ะ
กระทงแม่ขยับรุนแรงมาก โดนปลาตอด
ทุกคนกระทงเราลอยได้ทุกคนเลยอุ้ยอุ้ยทุกคนของแม่กิฟจะจมแล้ว
ปลากินอร่อยเลย
โอเค วันนี้เราได้ฝึกทำกระทงด้วยตัวเองเดี๋ยววันจริงกระทงไบร์ทกับบิงต้องทำเองดูอีกทีนึงนะทำเองอีกครั้งหนึ่งได้ไหมแล้วก็มาลอยจริงเลยงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะ
เป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะคะ
บ๊ายบาย